ที่ประชุมครม.รับทราบผลการดำเนินการโครงการบ้านคนไทยประชารัฐบนที่ดิน ที่ราชพัสดุนะครับและก็มีมติอนุมัติให้กำหนดระยะเวลาอัตราดอกเบี้ยผ่อนปลนสำหรับการทำธุรกรรมนโยบายภาครัฐโครงการจากเดิมที่ครม.ให้ความเห็นชอบไปเมื่อ 3 มกราคม 61 โดยขยายระยะเวลาออกไปอีก 1 ปีนะครับเพื่อให้อัตราดอกเบี้ยคงเดิมนะก็คือโครงการนี้เนี่ยนะครับเป็นโครงการที่เขาไปสร้างบ้าน นะโครงการสร้างบ้านสร้างที่อยู่อาศัยบนที่ดินของ ที่ราชพัสดุแล้วก็ให้ประชาชน 3 กลุ่มเป้าหมายนะครับเป็นผู้ได้รับสิทธิ์นะคือซื้อในราคาถูกดอกเบี้ยถูก
ค่ะ ค่ะ
นะหรือเช่าซื้อระยะยาวเนี่ยนะครับ3 กลุ่มเป้าหมายคือผู้ได้รับสิทธิ์ในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ และก็ผู้มีรายได้ไม่เกิน 35,000 บาทต่อเดือนและก็ประชาชนทั่วไปนะครับจะได้มีที่อยู่อาศัยของตนเองเป็นโครงการบ้านแฝดบ้านแถวอาคารชุดพักอาศัยมีพื้นที่ใช้สอยไม่น้อยกว่า 28 ตารางเมตรระดับราคาตั้งแต่ 350,000 บาทถึง 700,000 บาทเป็นต้นไปนะครับอันนี้ก็จะมีการผ่อนชำระระยะยาวดอกเบี้ยถูกมากๆนะ
อืม
เขาเริ่มทำแล้วนะครับมีทั้งหมดเนี่ย7โครงการนะครับทำแล้วเรียบร้อยแล้วนะครับ1พื้นที่ก็คือประจวบคีรีขันธ์นะครับขออภัยมีทั้งหมด8พื้นที่นะครับทำไปแล้ว1พื้นที่คือประจวบคีรีขันธ์นะครับส่วนพื้นที่ใน7จังหวัดที่เหลือเนี่ยนะครับยังไม่ได้ดำเนินการต่อนะครับ
โครงการดีๆแบบนี้ที่รัฐบาลสนับสนุนเรื่องของการให้ประชาชนมีบ้านอยู่หรือว่ามีชีวิตที่มีคุณภาพชีวิตที่ดีเนี่ย
ครับ
ได้รับการ ได้รับเสียงชื่นชมจากประชาชนด้วยนะคะและรวมถึงเป็นโครงการที่เป็นที่ศึกษาดูงานให้กับอีกหลายประเทศเลยนะคะใน
ครับ
Facebook ของคุณธนัทนฤพรพงศ์ซึ่งก็เป็นคนที่
เป็นเจ้าหน้าที่ที่ทำงานโครงการนี้นะครับ
ทำงานอยู่ นะเขาก็อัปเดตอยู่เรื่อยๆนะคะสำหรับโครงการนี้ที่เป็นโครงการบ้า
บ้านริมคลอง
นริมคลอง
ที่ไปทำ ของอะไรนะคลองเปรมประชากรคลองลาดพร้าว
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะ เอาบ้านที่อยู่ลุกล้ำคูคลองเนี่ย
ค่ะ
ขึ้นมาข้างบนแล้วจัดระเบียบกันอย่างสวยงามให้ชาวบ้านขึ้นไปอยู่
แล้วก็มีหน่วยงานจากต่างประเทศนั้นให้ความสนใจแล้วมาดูงานกันเยอะเลยนะคะเนี่ยอย่างช่วงกุมภาพันธ์นี้เนี่ยนะคะก็จะมีทั้งอาจารย์และลูกศิษย์ธรรมศาสตร์หลักสูตรอินเตอร์จะมาดูงานนะคะมีคณะอาจารย์จากบังคลาเทศมีคณะอาจารย์จากญี่ปุ่นมีคณะอาจารย์จากปากีสถานก็จะมาดูงานในโครงการบ้าน
บ้านมั่นคง
ใช่ไหมบ้านมั่นคง
บ้านมั่นคงบ้านมั่นคงนะ
บ้านมั่นคงของทางรัฐบาลที่ทำตรงนี้ด้วยนะคะ
เนี่ยนี่เรื่องแบบนี้เนี่ยนะใครที่บอกว่า8 ปีที่หยุดนิ่งไม่มีอะไรเลยคุณไปถามคนที่อยู่บ้าน เนี่ยริมคลองเป็นเขาทยอยเห็นความคืบหน้าออกมาเรื่อยๆเรื่อยๆผมตามคุณเฟซบุ๊กคุณธนัทเนี่ยเพราะว่า
ค่ะ
ชอบตรงที่ว่าเขาจะรายงานว่าเราจะเห็นความแตกต่าง นะ after before before after โอ้บ้านสวยงามมากแล้วก็บางที่เนี่ยเขาทำบุญ ขึ้นบ้านใหม่อะไรกันเนี่ยเราก็จะเห็นมอบทะเบียนบ้านกันแบบเนี้ยเมื่อก่อนอยู่กันแบบไม่มีทะเบียนบ้าน
อ๋อเหรอ อืม
อะไรเงี้ยนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
นี่เป็นตัวอย่างหลายประเทศต้องมาดูงานนะครับการแก้ปัญหาของ
ใช่ใช่ค่ะ
ประชาชนเรื่องของการ ขาดแคลนที่อยู่อาศัยนะครับ
ค่ะ